สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้รายการแจ่มเลยเพื่อนนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตนะครับนำเสนอนะครับ Ford Ranger สีขาวคันนี้นะครับ ปี 2019 นะครับ คันนี้ปี 2019 นะครับ สวยมากนะครับ รูปทรงลักษณะนะครับ โอ้โห เครื่องยนต์ 2.2 นะครับ เครื่องยนต์ 2.2 นะครับ MT นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดาพี่ 4x4 นะครับ 4x4 แน่นอนครับ ขับขึ้นเขาลงเขาได้สบายนะครับลุยนะครับ ทางธุรกันดารไปได้แน่นอนคันนี้นะครับ ขอเสนอราคาเพียง 419,000 เท่านั้นนะครับ คันนี้ผ่อนสบายๆครับ เดือนละ7ใบ เดือนละ 7,000 กว่าบาทนะครับ ต่อเดือนนะครับ โอ้โห ของแถมนะครับ อันนี้มีเยอะมากนะครับ โอ้โห เดี๋ยวจะจัดให้นะ เดี๋ยวผมรีวิวให้ช้าๆชัดๆนะครับ วันนี้ผมจะรีวิวให้แบบว่าทุกอนูของ รถคันนี้เลยนะครับ คันนี้นะมิติใหม่มากนะครับที่นะครับฝากนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่เห็นไหม นะครับ เห็นไหมนะครับทะเบียนนี่เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ได้ครับ เป็นกรุงเทพได้นะครับ เห็นไหมดูแบบว่าลักษณะท่าทางนะ ไปกับผมเลยนะครับ วันนี้นะครับ accessory มีให้ครบเลยนะครับ เพื่อนๆดูรอบนอกกันก่อนนะ เดี๋ยวเข้าไปดูภายในนะครับแม็กขอบ 16 นะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นะครับ แม้แต่ข้างภายนี่เห็นไหมช่วงล่างนะครับ ดูความสะอาดนะครับ โอ้โห นะครับ ก้มไปดูได้เลยนะครับ พี่ๆนะครับ ก้มไปดูได้อย่างนี้เลยนะครับเรียวๆเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ดูอย่างนี้เลยนะครับ นี่เป็นไงทุกคันนะครับ แบบนี้เลยแม้แต่ทั้งนอกและภายในช่วงล่างนะครับครบเครื่องบอกให้นะครับ ครบมากครับคันนี้นะครับที่นะครับ ดูให้ชัดๆเลยนะครับ ว่ารถคันนี้นะครับเพิ่งมาใหม่แล้วกับว่าโอ้โห จัดให้สวยๆแจ่มๆเลยนะครับเพื่อนๆคันนี้นะครับสวยมากนะครับพี่สนใจนะครับ สอบถามได้เลยนะครับ จองได้ก่อนเลยนะครับเพิ่งเข้ามาด้วยนะครับ ดูดินะครับยางอะไหล่ใหม่ๆครบนะครับรถไม่เคยชนหนักไม่เคยจมน้ำนะโอ้โหนี่นะครับ นี่ 4x4 นะครับโลโก้นะครับ นี่ไปเรียวๆกับผมเลยนะนี่เห็นไหมนะครับ ดูยางนะครับยางมัดโอ้โหสวยด้วยนะครับ ยางนะครับ all terrain นะครับเห็นไหมนะครับโอ้โหแม็ก6รูคันนี้นะสามารถแบบว่าบรรทุกได้เยอะมากนะครับ ถึง2ตันได้เลยนะครับ ดูดินะครับ ดูนะครับผมเดี๋ยวดูนะครับ ดูภายในก่อนนะครับ ดูภายในก่อนเพื่อนนะครับ พี่ๆทุกท่านนะเห็นไหมนะครับ เดือดอีกแล้วนะครับ ดูดิ เดือดอีกแล้วนะครับ ดูดินะครับ นี่ไฟฟ้านะครับ central lock นะครับเห็นไหมพวงมาลัย multifunction นะครับคันนี้นะครับไม่น้อยมากครับพี่นะครับ เห็นไหมนะครับ นี่โอ้โหโหมดไฟนะ โอ้โห นะครับ เดือดจัดนะครับ เห็นไหมดูเบาะนะครับ เบาะหนังแท้นะครับ บอกให้นะเพื่อนๆเบาะหนังแท้นะครับ ดูดินะครับ เกียร์นะครับ เป็นเกียร์ เขาเรียกว่าเกียร์ MT นะ หรือว่าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ที่เขาเรียกว่า manual นะครับ เห็นไหมนะครับ นี่ดูแบบว่าสวยมากครับตรงนี้นะที่พักแขนนะครับ ไม่มีรอยด่างเลยนะเพื่อน เห็นไหมดูนะครับ ชุดเครื่องเสียงนะครับ เห็นไหมดิจิตอลนะครับ โอ้โหคันนี้นะครับ ดูความสะดวกสบายนะครับ โล่งมากเลยนะครับ ด้านเท้าเนี่ย ที่พักเท้าโล่งมากและดูมือจับพร้อมนะครับ ดูด้านบนนะครับ อย่างกับใหม่แกะกล่องนะเพื่อนๆนะครับ ฟิล์มเฟิร์มเราติดให้หมดแล้วนะเพื่อนๆนะครับ เห็นมั่งเป็นไงบ้างนะครับ นี่นะครับ โอ้โหสภาพยางนะครับแก้ว18เลยนะครับนี่ นะครับ เห็นไหมเห็นไหมโอ้โหสวยจัดนะครับคันนี้เพิ่งเข้าใหม่นะครับ เห็นไหม แล้วที่ดูดิ พี่ไปดูมาเมื่อกี้เป็นไงบ้างครับ พี่ไปดูมาเมื่อกี้เป็นไงบ้างโอ้โหรถทุก รถที่แบบว่าคันนี้แม่ง ใหญ่มากแล้วก็ทรงพลังมาก และคิดดูนะครับของแถมนะครับมีทั้งฟรีโอนฟรีจัดไฟแนนซ์ฟรีประกันภัยวันนี้นะครับ ที่รถบ้านสมชายนะครับ แล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ นาน 1 ปีนะครับ วันนี้นะครับ รถทุกคันที่นี่ไม่เคยมีจมน้ำไม่เคยมีรถชนหนัก ไม่เคยมีรถที่พลิกคว่ำแล้ว เราก็อบโอโซนให้ทุกคันนะครับ ไม่มีเชื้อโรค ไม่มีกลิ่นอับ แน่นอนครับพี่สามารถทักมาสอบถามได้เลยนะครับ นี่เห็นไหม at sign นะครับ SC 558นะครับ วันนี้เลยสอบถามมาได้เลยนะครับ หรือว่าจองมาได้เลยนะครับ ที่นี่เลยนะครับ รถบ้านสมชายนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้นะครับผม นะครับ ขออนุญาต ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ คลิปต่อไปนะ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สอบถามได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Fortuner นะครับ รถบ้านนะครับ ทุกรุ่นนะครับ ยกเว้น EV นะ ตอนนี้ยังไม่ได้เอามานะครับ สอบถามได้เลยนะครับ วันนี้ต้องขออนุญาตไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ